ไปตรงเนี้ยไอ้พวกไอ้พวกคนคนที่ป้าไปคนเล็กกันละไอ้บรรดาช่วยเปิดหลุมต้องเรียกเรียกเรียกเลยแต่ที่วันนอกไปได้ไปเต้น ปล่อยเต้นเหล้าเดียวคนตก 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 ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ผู้ไอ้ผู้คนคนที่ป้าไปคนเล็กกันละไอ้บรรดาเจ้ยเปิดหลุมต้องเรียกเรียกเรียกเลยแต่ที่วันนอกไปได้ไปเจ้ย เปิดหมุนแล้วเดียวคนตก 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 ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ผู้ไอ้ผู้คนคนที่ป้าไปคนเล็กกันละไอ้บรรดาเจ้ยเปิดหลุมต้มเรียกเรียกเรียกเลยแต่ที่วันนอกไปได้ไปเต้น เต้นหมดแล้วเดียวคนตก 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 ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ผู้ไอ้ผู้คนคนที่ป้าไปคนเล็กกันละไอ้บรรดาช่วยเปิดหลุมต้องเรียกเรียกเรียกเลยแต่ที่วันนอกไปได้เราไปเต้น ปล่อยเต้นมือเล่าเดียวคนตก ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ผู้ไอ้ผู้คนคนที่ป้าไปคนเล็กกันละไอ้บรรดาช่วยเปิดหลุมต้องเรียกเรียกเรียกเลยแต่ที่วันนอกไปได้เราไปเต้น ปล่อยเต้นมือเล่าเดียวคนตก ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ผู้ไอ้ผู้คนคนที่ป้าไปคนเล็กกันละไอ้บรรดาช่วยเปิดหลุมต้องเรียกเรียกเรียกเลยแต่ที่วันนอกไปได้เราไปเต้น ปล่อยเต้นมือเล่าเดียวคนตก